นี่ก็เป็นวัดราชนัดดานะครับ ไม่รู้ผมพูดถูกหรือเปล่านะครับ ถูกไม่ถูกยังไงก็ ขออภัยนะครับ สวยงามมากครับ เขาเรียกดอกอะไรผมก็จำไม่ได้นะครับ แต่สวยครับดูครับ เพิ่งมาตอมกินน้ำหวานนะครับ ว้าว ผมว่า อากาศเป็นใจมากครับ พอผมเข้ามาในนี้นะครับ ปรากฏว่า แดดไม่มีนะครับตอนผมขับรถมานะครับ แดดแบบ เปรี้ยงๆเลยครับ ตอนผมขับรถมา พอมาถึงในสวนนะครับ รู้สึกว่าแดดไม่มีเลยครับดูครับ ขอไม่ดูข้างล่างดีกว่าเสียวๆยังไงไม่รู้นะครับ โอเค นี่นะครับก็จะ ขึ้นมาเซลฟี่แบบนี้นะครับ นี่ ก็จะเห็นหลาย เห็นเป็นมุมกว้างนะครับ นะครับผมก็พาเพื่อนๆนะครับเดินมาตรงนี้นะครับ ดูความสวยงามที่ทางกทมนะครับจัด แต่ง ไว้ได้อย่างสวยงามนะครับ จัดสวนได้อย่างสวยงามเลยนะครับ ร้านพับพานะครับ มหาเจษฎาบดินทร์นะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอาคาร ท่าเรือนะครับ เป็นอาคารท่าเรือ นะครับ นะครับเป็นอาคารท่าเรือนะ สวัสดีครับผมตั้มพากินพาเที่ยวนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ สวนป้อมปราการนะครับเป็นสวนสาธารณะนะครับ ก็ ปลูกดอกไม้ได้สวยงามมากครับ ในบริเวณนี้นะครับ นี่ก็เป็นวัดราชนัดดานะครับ ไม่รู้ผมพูดถูกหรือเปล่านะครับ ถูกไม่ถูกยังไงก็ ขออภัยนะครับ เป็นวัดราชนัดดานะครับ ว้าว ครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับในสวน นะครับ ก็ ดูร่มรื่นดีครับนี่ก็จะเป็น ช่วงประมาณบ่ายสอง ได้นะครับ นี่จะเป็นช่วงประมาณบ่ายสองได้นะครับ ว้าว ครับ ก็ดูสวยงามนะครับ ในสวนนะครับ เหมือนฟ้าเป็นใจมากๆครับตอนนี้ <laughs> ฟ้าครึ้มเฉยเลยครับ นี่ แดดไม่มีครับตอนนี้ ฟ้าครึ้ม นะครับ ช่วงนี้ก็จะไม่มีคนนะครับเป็นช่วงประมาณบ่าย ประมาณบ่ายสองได้นะครับ ประมาณบ่ายสอง นะครับ ก็ดูดีเลยครับ สวยงามมากนะครับภายในสวนแล้ว ก็จะมีห้องน้ำนะครับมีห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายมา ไว้บริการนะครับ นี่ ครับ ว้าว สวยงามมากครับ เขาเรียกดอกอะไรผมก็จำไม่ได้นะครับ แต่สวยครับดูครับ เพิ่งมาตอนกินน้ำหวาน ผึ้งหลวง อ๋อครับ นี่จะเป็นห้องน้ำหญิงครับ อันนั้นก็จะเป็นห้องน้ำชายนะครับ น่านั่งเล่นนะครับอยู่ที่นี่นะครับ บรรยากาศร่มรื่นแบบ สบายๆนะครับ ผมว่า อากาศเป็นใจมากครับ พอผมเข้ามาในนี้นะครับ ปรากฏว่า แดดไม่มีนะครับตอนผมขับรถมานะครับ แดดแบบ เปรี้ยงๆเลยครับ ตอนผมขับรถมา พอมาถึงในสวนนะครับ รู้สึกว่าแดดไม่มีเลยครับดูครับ นี่ครับ มัน เป็นอะไรที่แบบว่า สวยงามนะครับ ผมจำชื่อดอกไอ้นี่ไม่ได้ครับดอกอะไรถ้าเพื่อนๆรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับผมก็จำไม่ได้นะครับนี่ ดอกอะไร นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มา บอกผม นะครับ แล้วผมจะพา เพื่อนๆเดินออกไป ดูตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ ป้ายอันนี้ก็จะเป็นป้ายบอกนะครับ เป็นป้ายบอกตรอก ต่างๆนะครับที่อยู่ในพื้นที่นี้นะครับ นะครับ ผมขอหามุมนั่งก่อนนิดนึงนะครับ แบบ ทางไหนดีอ่ะ นะครับ โอ้สวย นะครับ เหมือนอยู่ในกำแพงเมืองเลยครับ ดูครับ แปลกไหมล่ะครับ ผมเข้ามาในนี้ปุ๊บ รู้สึกว่า แดด ไม่มีเลยนะครับ แดดจะไม่มีเลยนะครับ ตอนที่ผม ขับรถมานะครับ แดดเปรี้ยงๆนะครับ แดดเปรี้ยงๆเลยนะครับ เพราะว่า แดดร้อนมากนะครับ นี่ก็จะเป็นป้อมปราการนะครับ ป้อมปราการ ตรงนั้นก็จะ เดี๋ยวผมจะไปอ่านให้ฟังครับ <laughs> ผมก็จำไม่ได้นะครับ ก็จะมีนี่นะครับมี บันไดขึ้นไปเซลฟี่ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะครับที่ดูสวยงามนะครับ ปลูกนะครับ ต้นไม้ดอกไม้นะครับ ได้สวยงามมากๆนะครับดูครับ สุดยอดนะครับผมชอบมากๆเลยถ้ามาได้ เจอ ดอกไม้หรือว่าสวนดอกไม้แบบนี้นะครับ เป็นอะไรที่น่าสดชื่นมากๆนะครับ มันดูสบายตาดีครับ ดู นี่ครับ นะครับเป็นสวนตรงที่ป้อมปราการนะครับป้อมปราการตรงผ่านฟ้านะครับตรงนี้นี่เองนะครับ แยกผ่านฟ้านะครับ นี่ ดูครับ นี่ผมนั่งอยู่มุมเดียวนะครับ นี่ นะครับ ก็ สวยงามมากนะครับ เป็นอะไรที่ดีงามเลยครับ สุดยอด แล้วผมก็จะ พาเพื่อนๆนะครับเดินไปดูตรงนี้นะครับ คือว่าจะเป็น แบบว่าเอาไว้ให้เซลฟี่นะครับ ตรงนี้ นะครับ นี่นะครับ ก็จะ อยู่ภายในสวนนะครับ นี่ ฝนจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ นี่ครับ นี่นะครับก็จะเป็นป้อมปราการนะครับสวนที่ป้อมปราการนะครับ นี่ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นบันไดนะครับที่จะให้เราขึ้นไป ยืนเซลฟี่หรือว่า อะไรสักอย่างนะครับก็น่าจะเป็นอย่างนั้น นี่ครับ ไม่รู้จะพาผมหักหรือเปล่านะครับ ไม่ดูข้างล่างดีกว่า เสียวๆยังไงไม่รู้นะ โอเค นี่นะครับก็จะ ขึ้นมาเซลฟี่แบบนี้นะครับ นี่ ก็จะเห็นหลาย เห็นเป็นมุมกว้างนะครับ ของสวนสาธารณะนะครับที่ป้อมปราการนะครับ นี่ เป็นมุมตรงนี้ครับก็ไม่มีใครมานะครับเพราะ มันไม่ใช่ช่วงที่ว่า คนเขาจะมานะครับ แต่ผมอยากมานะครับ พาเพื่อนๆมาดูนะครับ นี่ครับป้ายแต่ละป้ายเขาก็ จะ บอกตรอกแต่ละตรอกนะครับ ที่อยู่ในย่านนี้นะครับ นี่ ครับ มาดูกันใกล้ๆเลยครับ นี่คือป้อมปราการนะครับสมัยกรุงสุโขทัยนะครับ สมัยกรุงสุโขทัย เอ้ย ไม่ใช่กรุงสุโขทัยครับ กรุงรัตนโกสินทร์นะครับกรุงรัตนโกสินทร์ผมพูดผิดครับ นี่ก็จะเป็นหอศิลป์นะครับหอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ นี่ครับ อยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับหอศิลป์ แล้วก็ นี่ครับก็จะเป็น อะไรเขาเรียกสวนอะไรเนาะ นี่ครับ ครับดูมุมนี้ครับดูมุมนี้ ก็ สวยงามครับ นี่นะครับ แล้วก็จะเป็นหอจัดนิทรรศการรัตนโกสินทร์นะครับ นี่ครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับ ข้ามไปดูตรงนี้นะครับ นิดนึงนะครับ เพื่อ นะครับนี่จะเป็นป้อมปราการนะครับ นี่ ที่เห็นอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยว ขอข้ามถนนไปนี่แป๊บหนึ่งนะครับ ข้ามไปอีกนิดหนึ่ง ครับนี่ก็จะเป็น นะครับผมก็พาเพื่อนๆนะครับ เดินมาตรงนี้นะครับ ดูความสวยงามที่ทางกทมนะครับ จัด แต่ง ไว้ได้อย่างสวยงามนะครับ จัดสวนได้อย่างสวยงามเลยนะครับ ร้านพับพานะครับ มหาเจษฎาบดินทร์นะครับ ตรงนี้นะครับ ดูสวยงามมากๆนะครับ ผมคิดที่จะมาถ่ายหลายครั้งนะครับ ถ่ายแบบนี้นะครับ แต่ เพิ่งมีโอกาสนะครับ ได้มาถ่าย นะครับ นี่ครับ โอเคเดี๋ยว ก็ประมาณนี้แล้วครับ อยู่ใกล้ๆนี้ก็จะเป็นวัดภูเขาทองนะครับ คือว่ามาเที่ยวตรงเนี้ย มาทำบุญได้มา เที่ยวดูสวนแบบ ที่ทางกทมนะครับ จัด ไว้อย่างสวยงามนะครับ ก็มาเที่ยวได้นะครับ เราไม่ต้องกลัวโควิดครับมาเที่ยวแบบนี้นะครับ ไม่มีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า เป็นที่โล่งแจ้งนะครับ มาตอนเย็นๆก็ได้นะครับ มาเดินชมสวนแบบชิลๆนะครับ ขออีกนิดนึงนะครับ มาปิดท้ายที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอาคาร ท่าเรือนะครับ เป็นอาคารท่าเรือนะครับ ตรงนี้ ครับ ใครอยากมาเที่ยวเอาบรรยากาศก็มาได้นะครับ ครับ อาคารท่าเรือนะครับ สมัยกรุง รัตนโกสินทร์นะครับ คลองนี้นะครับ จะเชื่อมต่อไปที่คลององอ่างนะครับ ไปที่คลององอ่างได้นะครับ ก็ซึ่งคลององอ่างก็ มี น่าจะมีตลาดนะครับ ที่คลององอ่างนะครับ นี่ครับ ก็จะไปได้นะครับ นะครับ ก็ดูความเก่าความโบราณนะครับ นี่ นะครับ นี่คือว่า มีรอยซ่อมแซม บ้างนะครับมีรอยซ่อมแซมบ้าง เพราะว่าถ้าไม่ซ่อมก็คงจะล้มนะครับ คงจะ ล้มหมดนะครับ นี่ก็ นะครับก็จะเห็นมีปูนนะครับมา แปะไว้นะครับ นะครับเป็นอาคารท่าเรือนะครับ นะครับ ครับผม เรื่องนี้เป็นคลองมหานาคนะครับน่าจะ ประมาณนั้นนะครับ ทางนี้ก็เป็นคลององอ่างนะครับ ที่ ใช่ป่ะผมพูดถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่นะครับ ความ เปลี่ยนแปลงนะครับของ สวนนะครับก็ ดูเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยนะครับไม่ซ้ำแบบนะครับไม่ซ้ำ ครับ ตอนที่ผมมามันแบบว่า คนละเรื่องเลยครับตอนมาทีแรกนะครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็นท่าเรือนะครับ ครับ วันนี้ไม่เห็นปลาไอ้นี่ครับปลานิลครับ ปลานิลอ่ะ คราวที่แล้วนี่ผมมาเห็นปลานิลแบบว่ายทวนน้ำไปไหนของเขาก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็เห็นอยู่ครับปลานิลแต่ตัวใหญ่แล้วนะครับ นี่ครับ โอเค โอเคตรงนี้จะเป็นอะไรผมก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ลงไปได้หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจ ไม่มีคนให้ถามครับ อาจจะเป็น อะไรอะ ห้องอะไรสักอย่างนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับเที่ยวอย่างปลอดภัยนะครับ <laughs> ห่างไกลจากโควิดนะครับ ไม่ต้องไป หาที่แบบ ต้องไปหาที่แบบคนเยอะๆนะครับเรามาที่นี่ เราก็มีความสุขครับมีความสุขได้ ช่วยผ่อนคลาย อะไร ต่างๆนะครับ ได้เห็นสวนสวยๆนะครับ นะครับ นี่ผมเดินได้ทั้งวันนะครับเนี่ย ถ้าเดินอยู่ในสวนนี้ นะครับ นี่ครับ โอเคครับ ดูนกเขา ดูเหมือนจะเชื่องนะครับเชื่องมากๆเลย นี่ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กด Like กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชม คลิปใหม่ๆจากผมตั้มพากินพาเที่ยว ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ